ม่อนล้านวิวม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ผมจะมาพักที่นี่ครับ ในวันที่ฟ้าฝนมืดครึ้มต้องมาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหม ฝนไม่ตกจ้า และเราก็ถึงที่พักแล้วแต่ฝนตกมันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่ขับรถเล็กไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถขึ้นมาได้สบายเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินและเป็นร้านอาหารตามสั่งของที่พักครับ มีน้ำต่างๆ ขายขนมกินเล่นของใช้ส่วนตัวขายด้วยนะครับ ที่นั่งรับประทานอาหารก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยครับผม อากาศดีสุดๆ มีที่จอดรถรองรับครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอด และนี่ก็คือห้องพักของผมครับผม นี่วิว สวยไหม ภูเขาหัวไม่ล้านด้วยนะจะบอกให้ มีอ่างอาบน้ำด้วยจ้า เก๋ๆ take วิวแบบนี้ไปเลยสายทำคอนเทนต์ต้องชอบแน่นอน มาดูภายในห้องพักของเรากันครับ กว้างขวางเพดานสูงไม่รู้สึกอึดอัดเลย เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเปล่าทิชชู่ทีวี เตียงใหญ่นุ่มสบายไม่ต้องกลัวว่าจะเบียดกัน นอนบนเตียงเห็นวิวแบบนี้เลยครับ ถ้ากลัวว่าแดดจะแรงเรามีมูลี่ และไม่ต้องห่วงว่าจะร้อนเรามีแอร์เครื่องใหญ่ ที่นี่ก็จะมีบริการอาหารตามสั่งด้วยนะครับ ก็จะมีข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ข้าวผัดกุนเชียง ต้มจืด เฟรนช์ฟรายตำแตง หรือมี Wi-Fi ด้วยนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีสัญญาณ มีสัญญาณแน่นอน นี่ มีหม่าล่า3ชั้นพันเห็ดไม้ด้วยนะไม้ละ 20 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหัวที่เป่าผม โต๊ะ แต่งหน้าแต่งตาครับ ห้องน้ำครับผมใหญ่อยู่เด้อไม่อึดอัดเลย น้ำแรงมากผ่าน มีแปรงฟันยาสีฟันสบู่แชมพูเตรียมให้ด้วย มีส้มตำเอ็นไก่ทอดเป๊ปซี่มาเสิร์ฟครับ และรับประทานวิวนี้ครับ เดี๋ยวจะพามาดูจุดชมวิวของที่พักครับ นี่สวยไหมแชะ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 ที่พักที่ผมพักเป็นหลังสีฟ้าครับ ดื่มด่ำกับวิว ดอกไม้ที่นี่เยอะอยู่นะครับ สวยด้วย ดอกไม้ไม่ตาย ดอกไม้ยังมีชีวิต หมูกระทะที่ม่อนล้านวิวมีกุ้งหอยปลาหมึกปลาให้ด้วยนะครับ เอาไงอะหมูกระทะวิวนี้ฟินสุดๆ อากาศดีหมูกระทะดี คนดีเอ้ย ไม่ใช่ อร่อยมาก ผมถ่ายตอนที่ผมแช่อ่างไม่ได้นะครับ มันโป๊ท้องฟ้าสีชมพูมีใครชอบบ้างครับ ผมชอบมาก ตอนเย็นผมมาที่จุดชมวิวของที่พักอีกรอบหนึ่งผมมานั่งฟังเพลง สูดบรรยากาศ ดื่มด่ำกับบรรยากาศครับ Good morning เช้านี้มาพร้อมกับฝนครับ อากาศหนาวเย็นสบายมาก อาหารเช้าจะเป็นบริการแบบบุฟเฟ่ต์ครับ มีขนมปังปิ้ง โอวัลติน น้ำส้ม น้ำเปล่า ไข่ต้ม ข้าวต้ม และข้าวผัดครับผม อาหารเช้าของผมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ไข่ต้ม3ฟองเรามานักกล้ามเราก็ต้องโดปโปรตีน และนี่คือวิวอาหารเช้าของผมทานอาหารเช้าเสร็จผมก็จะเตรียมตัวกลับแล้วครับทุกคน ถ้าทัก inbox มาระวังเพจปลอมด้วยนะครับ ที่นี่ม่อนล้านวิวม่อนแจ่ม